เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสี่ นาฬิกา พลตรี กิตติพงษ์ เนื่องชมภู ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสาม ตรวจเยี่ยมการฝึกทักษะอาชีพให้ทหารกองประจำการ ผลัดที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของหน่วย มทบ สองสาม ม หก และ ม หก พันหก จำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า นาย โดยศูนย์การศึกษาค่ายศรีพัชรินทร์ ร่วมกับคณะอาจารย์จากวิทยาลัยเทคนิคนครขอนแก่น เป็นวิทยากรให้ความรู้ เพื่อให้ทหารใหม่มีทักษะอาชีพ ค้นหาความถนัดของตนเอง สามารถนำความรู้ไปใช้ในภารกิจประจำวันของหน่วย ใช้ช่วยเหลือประชาชน สามารถนำกลับไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันที่บ้าน และสามารถนำไปประกอบอาชีพหลังปลดประจำการได้ การฝึกจัดในห้วงวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด มิถุนายน และวันที่ หนึ่งถึงสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน หก หลักสูตรได้แก่ งานซ่อมเครื่องยนต์ดีเซลเล็ก การบริการอาหารและเครื่องดื่ม การฝึกขับรถยนต์ งานไฟฟ้าเบื้องต้น งานเชื่อมไฟฟ้าเบื้องต้น งานซ่อมประกอบไมโครคอมพิวเตอร์พร้อมระบบปฏิบัติการ ทีมงานประชาสัมพันธ์ มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสาม รายงาน